คุณดร.รอมนะคะ เมื่อกี้ท่านได้ให้ข้อคิดนะคะว่าอย่างที่บอกว่าเวียดนามเขาบอกว่าต้องทำให้เป็นนะคะดิฉันเชื่อว่าของคนไทยเราก็ต้องเริ่มจากต้องคิดให้เป็นนะคะทีนี้จะคิดให้เป็นมันก็คงต้องมีพื้นฐานมาจากการทำวิจัย เพราะฉะนั้นหน่วยงานที่ทำแล้วก็ผลักดันเรื่องนี้มาโดยตลอดก็คงจะไม่พ้นทางดร.พันศักดิ์นะคะขอให้ท่านช่วยแชร์ในเรื่องของการทำ research หรือว่าเรื่องของการพัฒนา บุคลากรนะคะเพื่อที่จะผลักดันในเรื่องของ Service Economy ค่ะ
พอคุยไปเรื่อยๆก็จะมีคนอยู่ประมาณ 20% ที่เชื่อว่ามันน่าสนใจเพราะที่เชื่อเพราะว่าเศรษฐกิจเราบอกว่ามันต้องมา service ใช่ไหมครับอีก 80% ก็บอกทำทำไมมันไม่ใช่วิทยาศาสตร์เมื่อกี้คุณมโนก็ยกตัวอย่างว่ามัน natural science ก็คือไอ้สิ่งที่ธรรมชาติสร้างขึ้นมา เป็นของปรากฏการณ์ธรรมชาตินั่นก็คือ ธรรมชาติสร้างขึ้นมาแต่ผมก็เข้าใจว่าธรรมชาติ คงก็คงคิดเหมือนเราคง invent อะไรใหม่ๆขึ้นไปเรื่อยๆแล้วเพียงว่าเรายังไม่รู้กัน แล้วก็ อีกอันหนึ่งก็คือเป็นสิ่งที่มนุษย์สร้างขึ้นมาก็เป็น social science ใช่ไหม ตอนนี้เราจะมาขอใช้คำว่า social science นี่เป็น human made science นะครับนะจริงๆแล้วมันก็เป็น science เหมือนกันเพียงว่าเราไม่ค่อยรู้ว่าจริงๆแล้วมันเป็นยังไงเพราะเราไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะไป สังเกตนะคนที่ไปสังเกตเนี่ยมันก็สังเกตที่ประเทศไทยมันก็เป็นแบบหนึ่งนะไปนั่งสังเกตที่ลาวก็แบบหนึ่งไปนั่งสังเกตที่แอฟริกาก็เป็นมันก็เลยไม่มีกติกาที่บอกว่ามันคืออะไร ปัจจุบันนี้ผมคิดว่าเรามี วิธีการเก็บข้อมูลมีเครือข่ายที่มากพอที่เริ่มรู้ว่าเริ่ม ดึงเอาจุดร่วมบางอย่างออกมาได้ว่ามันก็มี fundamental บางอย่างเหมือนกันที่บอกว่า FP 10 ตัวใช่ไหมครับประมาณนะครับอันนี้ก็เริ่มเป็นกติกาซึ่งผมคิดว่านี่คือความน่าสนใจในเชิงวิทยาศาสตร์หรือในเชิงหลักการนะครับผมไม่แน่ใจว่าเราใช้คำวิทยาศาสตร์เนี่ยมันจะทำให้เรางงหรือเปล่านะ ในแง่ของสวทช NECTEC นะครับเราก็ เป็นหน่วยงานภายใต้กระทรวงวิทยาศาสตร์ที่ให้ความสำคัญกับการวิจัยพัฒนาแล้วก็ ส่งเสริม สร้างความเข้มแข็งใน industry ทุก sector แต่ว่าเราก็ส่วนหนึ่งก็ยัง พยายามคิดถึง sector ใหม่ๆด้วยนะครับเพราะเมืองไทยเราควรจะต้องคิดถึงเรื่องใหม่ๆอยู่เสมอแต่ว่าเราก็เลย สุดท้ายในแผนอีก5ปีต่อไป6ปีเนี่ยปีนี้กับอีก6ปีต่อไปนับจากนี้เนี่ย เราก็จะมี งาน วิจัยที่เกี่ยวข้องกับ Service Science นะครับ เห็นว่าเราเองก็ คิดว่าไหนๆจะก็ copy เขาไม่อยาก copy หมดไว้เชิงนิดหน่อยนะเราก็ตั้งชื่อเป็น SRI เป็น Service Research and Innovation นะครับนะจริงแล้วคำพูดที่เขียนไว้บนนี้ก็คง คุณคงอธิบายได้ดีหมดแล้วนะครับนะ จริงแล้ว กำลังนึกถึงว่าเดี๋ยวอีก5ปีเนี่ยต้อง ให้คุณมโนเป็น ศาสตราจารย์ทางด้านนี้แต่เราต้องมาช่วยกันทำให้เมืองไทยเราเป็นจุดเข้มแข็งด้าน Service Science นะครับ คือถ้าหากว่าเรา มองภาพย้อนหลังไปในบริบทของเอเชียนะครับนะ เราจะเห็นว่า ญี่ปุ่นสถาปนาตัวเองเป็นเจ้าพ่อทางด้าน Manufacturing process ใช่ไหมครับเขาจะเก่งมากนะการผลิตของเราทุกอย่างดีหมดนะครับ ซึ่งตอนนี้เราก็จะ จริงๆแล้วถ้าใครสนใจเรื่องนี้ก็จะพบว่าจริงไอเดียต่างๆเริ่มจากอเมริกาไปนะ ญี่ปุ่นก็มาทำได้ดีมากนะตอนนี้ผมก็เลยแกคิด analogy คล้ายๆกับแบบญี่ปุ่นนะเมืองไทยไอเดียมาจากอเมริกาจริงเดี๋ยวเมืองไทยเราจะทำให้ service ดีดีได้ สุดยอดได้ไหมซึ่งก็เป็นไปได้นะครับนั่นอาจจะทำให้เมืองไทยเรา กลายเป็นสิ่งที่ทั่วโลกคิดถึงว่าถ้าจะมาเรียน Service Science ต้องมาที่เมืองไทยอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ฝากพวกเราทุกคนนะไม่ต้องฝากผมคนเดียว ต้องช่วยกันทำนะครับนะเป็น co-create นะครับนะ ใน บริบทของ ภาพรวมที่สวทช NECTEC หลายๆคนช่วยกันทำเนี่ยเราก็จะแบ่ง งานที่เราจะทำออกเป็น3ชั้นด้วยกัน3 layer นะครับนะก็ทั้งนี้เพื่อให้มันสอดคล้องกับบริบทของการ ทำวิจัยของสวทชนะครับ layer บนสุดสีเหลืองๆนะครับเราก็จะเรียกเป็น SRI Thailand นะครับจริงแล้วก็ถือว่าเป็น Thailand Chapter จริงแล้วในโลกเนี่ยก็จะมีกลุ่มเอกชนเขาตั้ง ชื่อว่าเป็น SRII ใช่ไหมหลายคนอาจจะได้ยินชื่อแล้วก็เป็น Service Research Innovation Institute นะครับเมืองไทยเราก็เวลาเราทำพวกนี้เราก็คงต้องลิงก์กับต่างประเทศด้วยเราก็บอกว่าเป็น SRI Thailand นะครับนะ ตรงนี้เองก็จะเป็นการทำงานร่วมกันกับ ภาคเอกชนหน่วยงานภาคทุกคนที่เกี่ยวข้องเราก็จะ ให้ความสำคัญ ไปที่กลุ่มที่เมืองไทยเราอาจจะมีความต้องการที่เราถือว่าเป็นจุดนำร่องได้นะครับเราก็จะจัดตั้งเป็นกลุ่มที่เราเป็น SIG ที่เป็น Special Interest Group นะครับเช่น Healthcare Agriculture Tourism Education อะไรกันว่าไปนะครับ ไอ้ตัวนี้ก็ไม่ได้ไอ้ตัวนี้ถือว่าเป็นบริเวณจุดที่เราจะต้องทำงานร่วมกับทุกคนเพื่อจะใช้ concept เป็น Co-create นะครับนะ ร่วมกันนะครับ แล้วก็รวมทั้งจาก ภาคอุตสาหกรรมและภาครัฐนะครับนะแล้วถือว่าเป็นตัวปลายน้ำที่เป็นตัวที่ไปใช้งานได้จริงนะครับ ใน ชั้นที่2เนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรแกรมวิจัยที่สวทชอยากจะผลักดันก็ถือว่าเป็น Service Research Innovation Program ตรงนี้เขาก็เดี๋ยวในไลน์จะมีอีกทีนึงครับตรงนี้ก็จะมี ระบบ funding มีดร.ภัสกรดูแลอยู่เขาก็จะ ลืมไปฮะข้างบนเนี่ยจะมีดร.สนีที่เป็นตัวเชื่อมโยงนะครับตัวที่2นี่ก็จะเป็นตัวที่เราจะเหมือนกับพยายามที่จะดูโจทย์แล้วก็เอา โจทย์เหล่านั้นมาดูว่าเราจะเป็นต้องมี ตัว โมดูลโมเดลหรืออะไรสักอย่างที่เราต้องมาคิดต่อนะครับ เพื่อให้มันเป็น systematic มากขึ้นต้องมี infrastructure อะไรบ้าง จะต้องทำอะไรบ้างเพื่อจะให้เจ้าตัว SRI Thailand มันสามารถจะสร้าง Impact ได้จริงได้ ส่วน layer ล่างสุดนี้เราก็ถือว่าเป็นงานวิจัยทางด้านต้นน้ำหน่อยนะครับ แล้วก็ตั้งชื่อเป็น Service Informatics นะครับนะ ในเทคนี้เราก็จะพยายามคิดชื่อแปลกๆเพื่อจะสร้างความตื่นเต้นนะครับแต่ว่าในขณะนั้นเราก็จะเปลี่ยนไส้ไหนเลยนะครับนะคงไม่ต้องการเปลี่ยนชื่อเดียวครับ เราก็จะให้ความสำคัญกับ เครื่องไม้เครื่องมือวิธีการแนวคิด process ต่างๆด้วยโดยที่ตรงที่เป็นต้นน้ำนี่ก็หวังว่าจะให้เชื่อมโยงนำไปสู่ตัวข้างบนได้นะครับนี่ก็เป็น จริงๆแล้ว ระบบวิจัยที่เราทำนี่ก็เป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศไทยนะครับงาน งบประมาณที่ใช้ในการวิจัยเนี่ย ที่จริงแล้วถ้ามองตั้งแต่ต้นถึงปลายเนี่ย ก็อาจจะหลายตังค์ครับเช่นตอนถ้าเป็นตอนที่เป็น Service Informatics เนี่ย เราก็ estimate ประมาณปีละประมาณ 45-50 ล้านที่ต้องใช้นะครับ ตัวที่เป็นตัวนี้เนี่ย ก็อาจจะใช้ประมาณสัก 20-30 ล้าน ตัวที่บนนี้อาจจะหลายร้อยล้านแต่ว่าเป็นเงินของ หน่วยงานต่างๆ ที่จะต้องเอามา declare กันเป็นต้นนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นระบบ support งานวิจัยประเภทหนึ่งจริงๆแล้วผมเข้าใจว่าปัจจุบันนี้ งบประมาณที่จะใช้ใน การทำตรงนี้ก็จะมีมาจากหลายส่วนด้วยกันนะครับนะ หน่วยงานที่เป็น กองทุนวิจัยสกวอะไรสารพัดซึ่งเรา เมื่อกี้คุยกับมนูว่าเราจะทำไงดี ความยากคือว่าเราต้องไปทำให้คนที่ถือเงินกองทุนเหล่านั้นเนี่ย เห็นความสำคัญของ Service Science ว่าต้องทำอะไรบ้างนะครับนะ ครับอันนี้ก็เป็น ภาพของ โปรแกรมวิจัยในสวทชซึ่งเราก็จะเห็นแค่ที่ผมยกอย่างคือ Service Research and Innovation นะครับแล้วก็ Service Informatics ซึ่งจริงแล้วเราตอนนี้เราพยายามที่จะให้ ผลงานเรามาตอบอยู่ใน คลัสเตอร์มุ่งเป้านะครับที่ ชี้นำโดยแผนของชาติต่างๆนะครับ ผมขอข้ามไปอย่างเช่นนะครับ ใน Service Informatics เนี่ยครับที่จริงแล้ว ที่เราจะให้ความสนใจถึงแม้เราจะทำ Digital Co-creation ก็ตาม เราก็จะพยายามเอาโจทย์พวกนี้นะครับ มาแตกลงไปใน layer ที่มันต่ำไปนะครับ ถ้าหากว่าดูในชั้นตรงกลางเราก็จะให้ความสำคัญกับเรื่องของการ ได้มาถึง Input แล้วก็ Process ข้อมูลต่างๆนะครับนะแล้วก็ส่งต่อเป็น Output เพื่อใช้งาน ซึ่งในนี้จริงๆแล้ว ตัวเนื้อหางานวิจัยตัวเทคโนโลยีวิจัยต่างๆเนี่ย ก็อาจจะดูชื่อเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าจริงแล้วโจทย์เรา ถึงมันจะเป็นชื่อเหมือนเดิมเนี่ยเราขอให้เป้าหมายมันเปลี่ยนนิดนึงเป้าหมายต้องออกมาในเชิงที่นำไป service ได้นะครับไม่ใช่ออกมาเป็นชื่อแล้วก็บอกว่ามันโอเคได้นะครับ เป้าหมายที่เป็น service ได้เราก็มักจะบอกว่ามันต้องเป็นยังไงบ้าง ใช่คืองานวิจัยทุกอย่างเนี่ยขอให้ ตอบโจทย์ที่มันออกมาว่ามันต้องเป็น innovation แบบไหนต้องอธิบายต้อง usability คือใช้งานได้หลายรูปแบบ นะครับใช้งานได้ง่ายว่าไปหรือว่า universal design นะครับใช้ได้นี่เขาจะมีคำที่ define นะครับหรือว่า ใช้ในเรื่องของ green หรือเป็น digital connected หรือว่า interop หรือว่ามีเรื่องของ scalability หรือว่าไปนะครับ ไม่คงไม่ต้องลงนะครับสำหรับใน SRI โปรแกรมเราก็ เริ่ม จัดกลุ่มนะครับมีทีแล้วก็คือ concept คงต้องมีหลายคนเข้ามาช่วยทำงานร่วมกันนะครับ เรามีเครื่องไม้เครื่องมืออะไรบ้างนะครับเรามี ผู้ใช้ customer นี่ก็เป็นเหมือนกับหน่วยงานเอกชนที่เขาจะไปต่อยอด end user เป็นใครหรือ organization จะเป็นได้ไหมนะครับมีเรื่องของธุรกิจมีเรื่องของ information content ที่อาจจะมาจากหลายที่นะครับ ในโปรแกรม SI โปรแกรมนี้ก็ จะใช้แนวคิด ต้องการทำคือสิ่งนี้นะครับเดิมเรามีนี้เรามี ordinary services อยู่แล้วใช่ไหมครับไม่ว่าจะเป็น tourism education หรืออะไรอย่างนี้นะครับอันนั้นเป็นเรื่องที่ดีแล้วที่เรา มีฐานไม่ใช่ว่าเราไม่ คิดใหม่นะครับเราเอามา innovate ยังไงนะครับเรามี เทคโนโลยีอะไรบ้างนะครับสุดท้ายเนี่ยครับ เราจะ มา create มาจะ redesign หรือมาจะ transform มันยังไงบ้างอันนี้โจทย์มันก็ดูง่ายๆนะครับเทคโนโลยีที่จะเป็นคืออะไรบ้างครับงั้นเราก็จุดที่เราจะเน้นก็อาจจะบอกว่าเราอาจจะให้ความสำคัญ ไปที่ smart knowledge ไปที่ health logistics อันนี้คือเป็นโจทย์ของประเทศไทยหมดเลยนะครับนะ เราก็อยากจะทำเป็น SI Service ขึ้นมานะครับโดยที่ทางสวทช.ก็พยายามจะส่งเสริมให้เกิดแพลตฟอร์มทั้งที่เป็น Infrastructure ในเชิงแพลตฟอร์มและแพลตฟอร์มในเชิงเทคโนโลยีที่จะเอามา แชร์หรือใช้ร่วมกันได้นี่ก็เป็นตัวอย่างนะครับ